สวัสดีครับ โปรแกรม JAMOVI ในวันนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์ mod-med อีกโมเดลหนึ่งนะครับ mod-med ในโมเดลนี้เรียกว่า Second stage mod-med นะครับ Second stage mod-med นั้นหรือการวิเคราะห์ตัวแปรสัมพันธ์ที่ถูกกำกับในขั้นที่ 2 จะมีหน้าตายังไงนะฮะเรามาดูกัน ใน Simple Regression กับ Multiple Regression เนี่ยนะครับเน้นทดสอบ Direct Effect ก็คืออิทธิพลทางตรงนะครับ เมื่อเรารู้อิทธิพลทางตรงแล้วเราอยากจะรู้อิทธิพลทางอ้อมนะครับก็ต้องเปลี่ยนโมเดลในการทดสอบนะครับ เป็น Simple Path Analysis นะครับซึ่งจะสามารถทดสอบ Direct Indirect Effect ได้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในโมเดลเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีหลายเส้นทางแต่มีตัวแปรกลางเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ลักษณะนี้ก็เรียกว่า Simple Mediator นะครับ หรือมันจะมีนะครับหลายตัวแปรกลางหลายตัวนะครับก็กลายเป็น Multiple Mediator นะครับเส้นทางก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ส่วนขยายจากตัว Multiple Mediator ก็จะมี Serial Mediator นะครับ Serial Mediator นั้นก็จะมีการวิเคราะห์ Path Analysis ที่มีตัวแปร Control นะครับยกตัวอย่างเช่น use ไป useful ไป inform เนี่ยนะครับมันก็จะมี play เป็นตัว control นะครับ useful ไปที่ inform ก็จะมี use เป็นตัว control กับ play เป็นตัว control ลักษณะนี้นะครับก็คือเป็น serial mediator นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ parallel mediator parallel mediator ก็คือ อิทธิพลเส้นทางมันเป็นคู่ขนานกันนะครับ คู่ขนานก็คือว่าระหว่าง mediator นั้นอิสระจากกันนะครับไม่มีอิทธิพลต่อกันใช่ไหมครับดังนั้นอิทธิพลของปัจจัยภายนอกมันก็พุ่งมาที่ useful แล้วก็ไปที่ inform และอีกเส้นทางหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอกพุ่งมาที่ joy แล้วก็ไปที่ inform ดังนั้นนะครับมันจะเป็นลักษณะอิทธิพลที่เป็นคู่ขนานกันนะครับเราเรียกว่าเป็น parallel mediator นะครับซึ่ง นะครับ ตัวโมเดลพวกนี้เราก็ทำมาแล้วนะครับ ถัดมานะครับคลิปก่อนหน้านั้นเราพูดถึง first stage mod-med นะครับเราก็ทดสอบไปแล้ว นะ ต่อมาเป็น second stage mod-med นะครับตัว second stage mod-med ตัวนี้นะครับเวลาทดสอบจะยุ่งยาก กว่านะครับยุ่งยากกว่านะเหตุผลเพราะว่า มันจะต้องเป็นอิทธิพล2เส้นเนี่ยที่ซิกนะครับทีนี้เรามาดูว่า เวลาทดสอบทำยังไงนะครับตัว second stage mod mat เนี่ยนะครับมันก็จะตีมีตัว mod เนี่ยมาอยู่ช่วงหลังนะครับหลังของตัวแปรกลางนะครับหลังตัวแปรกลางมี mod นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น mod ระหว่างเพศกับน้ำหนักนะครับ อันนี้ผมเขียนไดแกรมผิดนะครับผมเขียนไดแกรมผิด มันจะต้องเป็นตัวนี้เป็น male นะครับ <laughs> อันนี้เป็น male นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เป็น height นะครับอันนี้เป็นตัวแปรที่เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นนะครับ เป็น shape ครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราให้เป็นน้ำหนักนะครับ ผมใช้ข้อมูลที่มีอยู่นะครับพยายามสลับไปให้เป็นตัวอย่างให้ท่านได้เห็นภาพนะครับ โอเคนะครับ ตรงกันแหละนะครับ เราก็นะครับ ส่วนตัวที่จะเรียกว่าเป็น mod mat ก็คืออิทธิพลเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็ควรจะต้อง significant นะครับเส้นนี้ sig เส้นนี้ sig นะครับเราจะเรียกว่าเป็น second stage mod mat ได้นะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับโดยดูจากตัวอย่าง นะครับ เนื่องจากว่านะครับข้อมูลบางตัวมันเป็นตัวแปรกลุ่มผมจะต้องปรับให้เป็นนะครับ continuous ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เข้าเงื่อนไขในการวิเคราะห์ แล้วก็มาที่ SEM ครับ Path Analysis นะครับตัวแปรที่เป็น ปัจจัย นะครับ ปัจจัยภายในนั้นจะมีเพียงแค่นะครับส่วนสูงกับน้ำหนักนะครับ ส่วนสูงกับน้ำหนัก ทีนี้นะครับปัจจัยภายนอก เป็นเมลครับ เป็นเชฟครับ นะครับจากนั้น นะครับเรามาระบุโมเดล ผ่าน นะครับตัว endogenous model นะครับ ตัวน้ำหนักนั้นนะครับจะต้องมี นะครับมีส่วนสูง มีเชฟ แล้วก็2ตัวเนี่ยนะครับ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างส่วนสูงกับเชฟนะครับ เดี๋ยวสิ ผิด ส่วนสูงกับ shape นะครับ เป็น interaction กัน โอเคนะครับ ส่วนความสูงนะครับ มีตัวเดียวก็คือ male นะครับ โอเคนะครับ เหมือนโมเดลออกมาแล้ว อิทธิพลทางตรง sig ทั้งหมดนะครับ อิทธิพลทางตรง sig ทั้งหมด ตัว mod ก็ sig นะครับ อิทธิพลทางอ้อมล่ะ อิทธิพลทางอ้อมมี1เส้นทางก็ sig นะครับ ก็คือเส้นที่ทะลุเนี่ยนะ sig นะครับ ขณะเดียวกันไอ้เส้นนี้ก็ sig นะครับแต่ว่า จะต้องเอาอิทธิพล2ตัวมานะครับ มาทดสอบนะครับ โดยดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนจะเป็นโมเดล sig นะครับ แต่ว่าในทางทฤษฎีแล้วมันจะต้องเอาค่าสัมประสิทธิ์ ของเส้นทางนี้กับเส้นทางนี้มานะครับ มาคูณกัน แล้วก็ทดสอบว่ามัน sig ไหมนะครับ ซึ่งในการเขียนคำสั่งตัวนี้นะครับ ใน JAMOVI ไม่ได้อนุญาตให้เราทำการทดสอบเองนะครับ ดังนั้นการทดสอบตัวนี้จึงนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่ามันสร้างเป็น path diagram ได้ไหม ไม่ได้ นะครับ ส่วนสูง ส่วนสูง male กับส่วนสูง อ๋อ male กับส่วนสูงไปทิ่มที่ height ตัวนี้นะครับจะต้องไปที่น้ำหนักนะครับ height กับ shape เนี่ย height กับ shape ต้องไปที่น้ำหนัก โอเคครับ คือ path diagram ตัวนี้ทำให้เราไขว้เขวนะครับบอกดูคล้ายว่าตัวนี้ส่งผลต่อตัวนี้ แต่จริงๆแล้วมันลอดผ่านนะครับ ลอดผ่านตัวสูงความสูงเนี่ย แล้วก็มาที่ ตัวน้ำหนักนะครับ ถ้าเราหยิบตัวนี้ขยับออกมา มันก็จะมองเห็นว่าเป็นเส้นตรงนะครับ ก็คือนะครับ Path diagram ตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะมันดูแล้วงงนะครับ แต่ถ้าดูจากตารางเนี่ยเราจะสรุปได้ว่าไอ้เส้นเนี้ยนะครับมานี่มันไม่ได้ไปที่ height นะ มันมาที่น้ำหนักครับ นะครับ มันไม่มีเส้นมานี่เพียงแต่ว่าไอ้ format ของการสร้างไดแกรมเนี่ยมันทำให้เรางงได้นะครับ ตัวนี้มันจะส่งผลต่อน้ำหนักนะครับ แต่ทีนี้ตำแหน่งที่เขาวางส่วนสูงอะมันเหมือนกับคล้ายๆว่าตัวนี้ส่งผลต่อตัวนี้ เพราะว่านะครับเราจะดูข้างบนตัวนี้จะเห็นว่า height กับ shape นะครับ อ้าว height กับ shape ส่งผลต่อ height กับ shape อันนี้ covariance ครับ ต้องเป็นตัวนี้ จะเห็นว่านะครับ height กับ shape ส่งผลแต่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ส่งผลต่อ ส่วนสูงนะครับ ไม่ส่งผลต่อส่วนสูง ดังนั้นนะครับ มันเป็นภาพซ้อนทับนะครับ ก็ไดแกรมตัวนี้ก็ไม่เหมาะที่เอาไปใช้นะครับ ก็เขียนเองนะเขียนเองนะครับ ก็สามารถที่จะเอาผลค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ โดยที่เราพิจารณานะครับ part นี้ sig แล้วก็ดูแบบไม่เป็นทางการนะครับ part นี้ sig แล้วก็ part นี้นะครับ part นี้นะครับ sig นะครับ ก็ดูเหมือนว่านะครับมันจะมีอิทธิพลที่เป็น second stage mod med นะครับดูแบบไม่เป็นทางการนะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ เส้นนี้ sig นะครับ ก็คือ ช็อตนี้ครับช็อตนี้อ่ะไปละ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ก็คือช็อตนี้ครับ ช็อตนี้ sig นะครับ แล้วก็ช็อตนี้ sig นะครับช็อตนี้จะเป็นอิทธิพลทางอ้อมช็อตนี้เป็น direct effect นะครับ ดังนั้นช็อตนี้นะครับ significant แล้วก็ ไอเส้นทางนี้นะครับ sig นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น first stage mod med ให้เราได้ นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จบไปสำหรับ Second stage mod med นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ